สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปทำงานค่ะ อันนี้คลิปสองนะคะ ก็วันนี้ ก็จะเป็นวันที่เราได้เลิกงานเร็วเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เลิกงานเร็วนะคะ พี่น้องวันนี้เราก็ดีใจเนาะ เราก็จะได้ออกไปเที่ยว ขับรถไปเที่ยว ไปร้านค้าที่เราอยากจะซื้อของที่จำเป็นจะอยากได้เนาะ แต่เรื่องเศรษฐกิจเนี่ย เราจะต้องประหยัดนะคะ พี่น้องเราก็อย่าใช้สอยอะไรให้ฟุ่มเฟือยเนาะ อยู่เมืองนอกเนี่ย <coughs> ค่อนข้างจะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เมืองนอกนี่เขาไม่ได้มีพิธีอะไรมากมายเนาะ คนตายเขาก็มีบริษัทรับฝังศพมีอะไรต่ออะไรจัด โดยที่เราไม่ต้องไปเสียอะไรมากมาย เสียค่าทำศพนิดหน่อยจัดแจงไป ก็สบายไปอีกแบบ คนที่นี่ก็จะไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายเนาะ มีก็เฉพาะคนที่รวยเขาก็จะจัดแบบดีหน่อย แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย เพราะจะมีบริษัทที่รับฝังศพเขาช่วยจัดการให้หมด เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย แค่เราแจ้งบริษัทที่รับทำศพมาเขาก็จะมาจัดการให้เราหมด เราก็ไปทำเคารพศพ เราจะไปที่โบสถ์อะไรอย่างนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งค่ะ แล้วแต่คนมีศาสนาหรือไม่มีศาสนานะคะ คนมีศาสนาเขาก็จะทำของเขา คนไม่มีศาสนาก็ง่ายไปค่ะ คือว่าเขาก็ให้บริษัทรับทำศพมาจัดการหมดนะคะ ก็ประเทศนี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งแตกต่างจากบ้านเราประเพณีเยอะเนาะ เราไม่ได้เอามาเปรียบเทียบ แต่เราเล่าสู่กันฟังเนาะ เล่าสู่กันฟังว่าที่นี่ง่ายยังไงยากยังไง ก็ตามนั้น แต่เรื่องสังสรรค์เรื่องจัดเลี้ยงอะไรก็ไม่ต่างอะไรจากบ้านเรา แต่ว่าคนที่นี่ถ้าเขาเชิญเราไปงานเลี้ยงบ้านเขา เราก็ไม่ต้องทำอะไรไปเนาะ เราก็ซื้อแต่ของขวัญไปเล็กๆน้อยๆ เขาก็จะจัดการให้เรา แต่พอเป็นค่านิยมของคนไทยเนี่ย การจัดเลี้ยงนี่คนไทยจะพากันทำกับพงกับข้าวไปช่วยเหลือกันเนาะ ก็ซึ่งมันติดมาจากบ้านเรา แต่ฝรั่งน่ะ เวลาเขาเชิญเราไปงานเลี้ยง เราไม่ต้องเอาอะไรไปนะคะ อันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะ เราไม่ต้องเอาอะไรไป เราเอาแค่ของขวัญเล็กๆน้อยๆไปค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งเวลาเราไปถึงเพื่อบ้านแขก ไม่ใช่บ้านคนที่เชิญเรา เขาก็จะพาเราสำรวจบ้านเขานะคะ ทุกห้องที่มีทุกมุมของบ้าน เขาจะพาเราเดินดูว่าบ้านเขามีอะไรบ้าง มีอะไรตรงไหน เขาก็จะพาเราชมนะคะ นี่เป็นประเพณีของคนสวีเดนค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะพาแขกชมบ้านค่ะ ทุกมุมห้อง เขาก็จะไม่ให้คลาดเลยนะคะ ก็มันเป็นประเพณีเขาแบบนี้ แต่พอมาส่วนใหญ่คนไทยจะไม่ใช่นะคะ ก็อันนี้เราเล่าสู่กันฟังเนาะเราไม่ได้ว่าใครเด้อเป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะว่าแต่ละที่เป็นยังไงเนาะในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสก็เหมือนกันนะคะ ที่นี่ก็ไม่ยากค่ะ แค่เราจองเวลาไปเนาะเวลาเราจองเวลาไปก็จะมีการนัดวันที่วันนู้นวันนี้ แล้วการจดทะเบียนสมรสก็จะไปที่ที่เขาจัดให้เนาะแล้วเขาก็จะมีถ้าเราไม่มีพยานไปเนี่ยเขาก็จะมีพยานให้เราสองคน แล้วเขาก็จะเชิญผู้ที่กล่าววาจาให้เราอย่างเช่นว่า แต่เขาก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระอะไรอย่างนั้นนะ เป็นผู้ในเจ้าหน้าที่นั่นแหละ เขาก็จะกล่าวคัมภีร์ให้เราวาจาให้เรา แล้วก็มีพยานยืนอยู่สองคน พอกล่าวอะไรจบเรียบร้อยเสร็จเราก็สวมแหวนให้กันเนาะสวมแหวนแต่งให้กันเสร็จ แล้วก็ถือว่าอันเป็นเสร็จพิธี ก็ทะเบียนสมรสก็เรียบร้อยการเซ็นกันอะไรเนาะเสร็จแล้วเราก็จะออกจากที่จดทะเบียนสมรสเราก็จะไปฉลองกัน อยู่ที่เรานะคะว่าเราจะเชิญเพื่อนมากน้อยแค่ไหน อันนั้นอยู่ที่เราค่ะ ก็อีกมุมหนึ่งอีกแบบหนึ่งถ้าเราจะไปที่โบสถ์เราจะไปสถานที่ใหญ่ ๆ นั้นก็อีกที่หนึ่งค่ะ มันมีหลายรูปแบบนะคะ ประเทศสวีเดน ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะค่ะตอนนี้เราเข้าโรงเรียนแล้วก็ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีนะคะ